หัวหมอเหมือนไม่ได้สะาหมอมาแต่งเลยหมอพื่นตีหมอแหลกปะเนี่ยหมอแหลกปะสามสองหนึ่งหมอคะหมอมีแอลกอฮอล์ไหมคะมีครับกูจบยังไม่จบมึงเรียบร้อยแล้ห้าสี่สามสองหมอคะหมอมีแอลกอฮอล์ล้างแผลไหมคะมีครับหรอคะหนูขอไหนได้ไหมคะได้เลยครับหลวงนานหลวงนานหมอหลวงนานหมอหลวงนาน หมอคะหมอมีแอลกอฮอล์ล้างแผลไหมคะมีครับจริงเหรอคะขอหน่อยได้ไหมคะได้ครับไหนคะบอยใครวันกันห้าสี่สามสองหมอคะหมอมีแอลกอฮอล์ล้างแผลไหมคะมีครับขอหน่อยได้ไหมคะได้ครับอุยอ๊ยพอดีเลยหมอนหนูมีมิกซ์โอ้โหเป็นตะไร หมอคะหมอมีแอลกอฮอล์ล้างแผลไหมคะมีครับขอหน่อยได้ไหมคะได้เลยครับนี่ครับพอดีหนุ่มมีมีพอดีเลยค่ะหมอหมอก็มีแก้วพอดีครับสุดยอดค่ะหมอไปครับไปค่ะไปสามสามเกี้ยอะไรมันยังไม่เสียมเลยหมอโยมเฮ้ยพวกมึงไม่เคยโยงกันขยายไปหมดวะเออว่ะอยู่นู่นแล้วปฐมวิชัย หมอครับหมอครับครับหมอเป็นอะไรครับเออพอดีหมอเป็นแพทย์เคลื่อนที่ครับมได้เหรอหมอได้สิครับไม,ไม่ได้ไม่ได้ต้องถามว่าต้องโยกทำไมกดสามสองหนึ่งไปอา้ามึงไม่พูดอะมึงอะเ,เล่นเลยที่อกู <laughs> ต้องพูด <laughs> ว่าอะไรผมจะสามสองหนึ่งไปหมอครับครับผมจะตายหรือเปล่าครับอ๋อตอนเนี้ยอาการของคุณอะยังไม่ออกครับ ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับดึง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 ตอนอากาศคุณเออชัวสองหนึ่งเดี๋ยวผีอยู่ตรงไหนถึงไม่เห็นบ้างฉันอยากตรงนู้นมีผีด้วยมีผีด้วยมีผีตรงนั้นจะสามสองหนึ่งหมอคะครับช่วงนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ S <S ท,ำทำไมไม่อมตอบสามสองหนึ่งคะครับช่งนี้หนูนอนไม่ค่อยหลับเลยอะค่ะเออนั่นสิครับหมอก็เป็น<ห>แก้ไม่ได้แล้วพีโอ้โหหมอแค่เนี้ยสามสองหนึ่งคุณสมยงครับในประวัติเขียนว่าหูอื้อคุณสมยงคุณสมยงครับสมยงฮลัลโหล คุณสมสมองครับในประวัติคุณเนี่ยเขียนว่าคุณหูอื้อเหรอครับคุณสมมอรครับคุณสมมอรครับคุณสมสมองครับคุณสมศรครับคุณสมอรครับในประวัติเนี่ยเขียนว่าคุณหูอื้อเหรอครับคุณสมมอรครับคุณสมมอรครับคุณสมสมอนครับอีกิดเดียวนะครับได้ปะ คุณสมสมอรู้ไหมครับหัวใจควรเราอยู่ข้างไหนครับข้างซ้ายค่ะไม่ใช่ครับมันอยู่ข้างๆหมอครับ